ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ของ วันที่ 16 พฤษภาคมและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันมาด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็ขอบคุณมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่างตัวเดียวของเจ้าสัวพันล้าน VIP เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับ3ฝากมาดับ3ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับใบนี้ครับ กลมเกนุส ฝากมาแนวทางเด่น10ล่าง4ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา0125 0125 เจ้าของแนวทางก็ฝากมา4ตัว เป็นแนวทาง10ล่าง ต่อมาครับใบนี้ครับโสนมอนฮีโร่ ฝากมาแนวทาง901 901ก็ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมา1 2 3ต่อมาครับใบนี้ครับทองก้อนเพชรสุพรรณ ฝากมาแนวทาง ชุด3ตัวเน้นตรง611 613 618 681 683 688 691 693 698 811 813 818ต่อมาครับใบนี้ครับ Bypupisitpu ฝากมา อดีตที่แล้วแนวทาง10หน่วยบุญคู่ขี้ อดีตที่แล้วก็ผ่าน ผ่าน1ผ่าน9ผ่าน1ผ่าน9ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทางใหม่นี้ครับ ก็ฝากมาเป็นแนวทางเลขคู่ 2 4 8 6 0 2 4 6 8 0แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเป็นเลขคู่5ตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมา ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางหลักร้อยชน จากหลายแนวทาง ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ก็ฝากมาชน0 1 2 3 0 1 2 3ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง สรุปแล้วผ่านศูนย์แนวทางใหม่นี้ครับปลายชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาชนที่ 0678 0678แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาชน4ตัวการ1 2 9การ1การ2การ9ต่อมาครับใบนี้ครับเป็นอดีตเก่าที่แล้วของ Bypupisitpu อดีตที่แล้วก็ฝากมา10บนเด่นที่เลข1ตัวเดียว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้ว ผ่าน0 1 9 ผ่าน1แนวทางใหม่นี้ครับไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาโชนที่9ฝากมาโชน9ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมท่านใดที่ เข้ามาชมใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางวิ่งบน2ตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ฝากมา01 01สรุปแล้วผ่าน0ก็ผ่าน1ก็ผ่าน ผ่านทาง2ตัว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาวิ่งบน 6 7 6 7 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2ตัว เป็นแนวทาง เลขวิ่งบน ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางวิ่งบน เน้นหลักหน่วย เจ้าของแนวทางก็ฝากมา583 683 783 583 683 783ฝากมา3ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ต่อมาครับต่อกฤษณะ ฝากมาแนวทางเด่นบน2ตัวฝากมา3 4 3 4ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยทุกข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของเอกเนต ฝากมาเป็นแนวทาง 579 395 992 993 994 995 9294 7957 9593 9007 0517 705ก็ฝากมาหลายชุด ต่อมาครับใบนี้ ฝากมาแนวทาง15161กับ2เด่น02 06 25ก็ฝากมา9เด่นชวนดับบน918 908 905 902ตามด้วย919และก็911ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางเด่น2ตัว ฝากมา713 713อดีตที่แล้ว172 172ก็1,100แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา713 713ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ฝากมา ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของ เนตร ฝากมา157 507 117 7 5 5 1 5 5 0 1 1 5 6 1 7 1 1 0 1 1 6 5 5 7 1 5 5 7 0 7 0 5 1 7 6 7 ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย